สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับทราบนะคะ พรุ่งนี้ สิบห้า มิถุนายน มีเงินโอนเข้าให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอนสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะเป็นกลุ่มไหนใครได้บ้าง ก่อนจะไปติดตามรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารมาจากบางกอกอินไซต์ซึ่งได้แจ้งข่าวเกี่ยวกับกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ว่ากางกระเป๋ารอเลย พรุ่งนี้มีเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐงวดใหม่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกห้า นี้แน่นอนนะคะจากกรณีที่กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้แจ้งมติคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุครั้งที่ สามทับสองห้าหกห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกห้า อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปีงบประมาณ สองห้าหกห้า ให้จ่ายเงินสงเคราะห์โดยให้กรมบัญชีกลางโอนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ใครที่จะมีสิทธิ์ได้รับนะคะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับเงินสงเคราะห์ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน และกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้รับเงินสงเคราะห์ ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ โดยกลุ่มนี้นะคะจะจ่ายให้ทั้งหมดเป็นจำนวน สิบ งวดงวดแรกตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสี่ จนถึงกุมภาพันธ์ หกห้า นะคะ แล้วก็จะจ่ายตั้งแต่เดือนเมษายน หกห้า และงวดถัดๆไปก็จะจ่ายให้เป็นรายเดือน ซึ่งตรงนี้นะคะ กลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าบางคนที่ยังไม่รับทราบตรงนี้นะคะ เงินจำนวนนี้เนี่ยจะยังอยู่ใน e-money นั่นก็คืออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดเงินตรงนี้ออกมานะคะ ลองเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเช็คดูได้เลยที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะคะมีเงินโอนเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และจะมีการโอนเงินงวดล่าสุดให้อีกครั้งหนึ่งก็คือในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ สรุปง่ายๆก็คือสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เมื่อวันที่หนึ่งใครที่ได้รับอยู่สามร้อยบาทจะมีเงินโอนเข้าให้หนึ่งร้อยบาทนะคะและใครที่เมื่อวันที่หนึ่งได้รับอยู่สองร้อยบาทก็จะมีเงินโอนเข้าให้ห้าสิบบาทนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะวันพรุ่งนี้ก็เตรียมเฮกันได้เลยนะคะไปกดเงินสดออกมาใช้ได้เลยหรือใครไม่สะดวกไปกดเดินทางไม่ไหวไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม หายากนะคะสามารถนำเงินตรงนี้ไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าที่เราซื้อเมื่อต้นเดือนก็ได้นะคะหรือว่าใครยังไม่สะดวกไปกดเดือนนี้เดือนหน้าไปกดก็ได้แล้วอย่างที่บอกนะคะเงินตรงนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้รับมาตั้งแต่เดือนตุลาหกสี่ที่เขารวบยอดมาให้นะคะตรงนี้ก็สามารถไปกดออกมาได้เลยลองเอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเราไปกดดูนะคะที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนั่นเองค่ะและสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะจะมีเงินเข้าแน่นอนเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้ค่ะหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ